ไม่จุมไม่โอเค
จุมจุมว่าจุมไม่โอเคเลยอ่ะ
จุมจะนอนทุกวันนี้
จุมจะนอนอ่ะจุมยังไม่อยากถ่ายคลิปตอนนี้จุมไม่โอเคอ่ะแม่จุมง่วงนอนอ่ะพี่ถามโอเคเหรออืม พี่ก็ไม่โอเคเลยอ่ะรำคาญอ่ะ รำคาญแม่ ใช่ไหมจุม แต่ตอนนี้จุมไม่โอเคเลยอ่ะจุมจะนอนอ่ะ ทุกคน
จุมบอกว่า
เงียบได้ไหมอ่ะ
ตั้งแต่เช้าจุมยังไม่ได้นอนเป็นชิ้นเป็นอันเลย
อืม จุมรู้สึกรำคาญอ่ะ โอ้ย นั่งเหงาหลับอีกแล้ว โอ้โห นี่ใครจะเหมือนพี่ขามล่ะ อ้อนได้ตลอดเวลาเลยจุมไม่โอเคจุมไม่โอเคเลยจุมไม่โอเคพี่ขามแล้ว พี่ขามอ้อนเกินไปนะพี่ขาม แม่จะไปทำงานก็รีบไปเลย ก่อนที่จุมจะหิว จุมหิวนี่ต้องไปทำข้าวให้จุมก่อนนะ อืม เอาเม็ดเม็ดใส่ไว้นะโรยโรยนะโรยโรยไว้ เดี๋ยวจุมเขี่ยกินเองจุม อะไร อะไรพี่ขาม พี่ขามอ้อนอีกแล้วพี่ขามจะเวอร์วังอีกแล้วนะ อืม พักก่อน
นานแล้วมะม่วงไงที่หนูชอบมากนะยายบอกหนูแล้ว
ยายเอามะม่วงมาเหรอยาย มายายเอามะม่วงมาหน่อย อืมยายเอามะม่วงมาให้เหรอ โอ้ ยายเอาแตงมาให้ใครกินไม่รู้ หอมไหม
นะชิมให้
เอ้ยอะไรอะนะ
อืม
ของโปรดพี่เปล่าแตงไทยเหรอ
พี่กินไม่เป็นหรอก มันเป็นของโบราณโบราณ
แต่พี่ชอบผลไม้นะ
แน่ใจนะว่าจะกินอ่ะมันไม่ใช่แตงโมนะลูกมันคือแตงไทย
มันไม่ใช่แตงโมมันแตงไทยคนละแตงกันนะ มันมันก็น่าจะโอเคเปล่า
กินได้ปะล่ะ
มันจะได้โอเคเปล่า มันน่าจะได้นะ เนี่ย
อ่าให้ชิมให้ชิม
นิดหน่อยได้เปล่า คำเล็กๆ
ร่วง
อื
เด็ดปาก
ลองก่อนนะ ลองลองลองนะทับจะทับขาทับ
ขอโทษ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 
โอ้ ก็ก็พอได้อยู่นะเย็นเย็น
จุมเอาด้วยเหรอ
เย็นเย็นหวานหวาน หอมหอม ไม่ค่อยหวานเลยอ่ะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เลยไม่ค่อยหวาน
นิดหน่อย หวานนิดหน่อย
นี่นาฬิกาแม่ปลุกอ่ะ
แม่ยังไม่ทันได้นอนเลยแม่จะปลุกทำไม
แม่แม่จะปลุกไปทำงานแล้วอ่ะหยุดก่อน เฮ้ย น่ากินอะไรอ่ะ
เอาไหมจวมไหมลูก จุ่มมาไหมลองไหม นะว่าจุ่มต้องบ้วนทิ้งแน่เลย
จุมไม่โอเคมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่อ่ะ จุมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ก็สักหน่อยอ่ะ
แตงไทยเหรอ
พอ
มันได้อะนะมันได้อะ
พอก้มแก้มไป
มันได้อะถามมันก็ได้อะได้ได้นะหมดแล้ว
ถามได้ไหม
มันพอได้อะอากาศร้อนๆ เย็นไหมนะมันเย็นไหม
เอากะทิไหมลูก
<laughs> ราดกะทิสักหน่อยก็ยังดีโรยน้ำแข็งมาด้วยนะนะนะ โรยน้ำแดงด้วย
เนี่ยเป็นเพราะนากินแน่เลยอ่ะฮะ
<laughs> ทำไมตอนแม่บอกกินไม่กินนะงงมากเลยอ่ะ
นากินแล้วเหมือนไอดอลหรอ
โอ้
อะไรก็อันน่าอร่อย
โอ้นะกินอะไรก็แซ่บอ่ะ
จุ่มยังโอเคเลยอ่ะดูสิ
<laughs> จุมจุมโอเคนะจุมโอเค
มันก็อร่อยอยู่นะ
มันก็พอได้นะก้อมแก้มก้อมแก้มเนี่ยจากง่วงนอนตาสว่างเลยอ่ะ
กลิ่นหอมๆก็กินได้อยู่นะ
ไม่กำลังหิวพอดีเนี่ยเดินไปดูถาดอาหารหลายรอบแล้ว
ไม่มีอะไรน่าสนใจ
ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
เอาอีกเหรอ
ได้
เอาอีกเหรอ
โอเคได้ ได้นะได้มันได้
หนูถ้าจะชอบตูมอ่ะ
พี่ขามก็หมดแล้ว
ถามเอาไหมถามเอาไหมแต่ขามดูไม่ค่อยเริ่มไม่ค่อยปลื้มละ
ไม่แล้ว ขามพอแล้วขามง่วงอ่ะ
แต่ตูมเอาจริง
เนี่ยแต่แต่ตุ้มโอเคตุ้มโอเค
ตูมเอาจริง
ตุ้มโอเคนะตุ้มโอเคกำลังหิวกำลังหิว
เฮ้ยเอาจริงอ่ะจุมอร่อย
กำ จุ่มอร่อยไง จุ่มกินอะไรก็อร่อยเห็นนะกินอะไรอะไร
จุมเมื่อกี้จุมนอนอยู่ลูก
ก็ก็ง่วงก็ง่วงอ่ะแต่เห็นนะเป็นไอดอลไง
เมื่อกี้จุมนอนอยู่เลยอ่ะ
น่ะนะนะเอามามาทั้งจานเลยดีกว่าเอามาทั้งจานเอาเอาเอาให้ตูมทั้งจานดีกว่า อืม
อืมลงลง
อืม
อืมลงลง
นะ
ถามเอาอีกไหม
พี่ล่ะแล้วพี่ล่ะ
ถามเอาอีกไหมลูกเอาอีกสักหน่อยไหม
พี่ง่วงก็ง่วงแต่พี่ก็พี่ง่วงอ่ะ
เริ่มเริ่มไม่ค่อยเท่าไหร่ละเพราะไม่ค่อยหวาน
อืม ก็ได้เริ่มไม่ค่อย ไม่หวานไม่โปรดอ่ะไม่โปรด
อืม
ไม่ค่อยโปรดเท่าไหร่ จุ๊ <laughs> จุมง่วงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้จุมง่วงนี่
แต่จุ่มหิวมากกว่า
ว่าว่าแล้ว
พอไหมพอยัง
บนไปหาถาดอะพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วเหลือเหลือให้แม่มั่งเหลือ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 
เยอะแล้วเยอะแล้ว เยอะแล้วทั้งจานเหลือให้แม่สามชิ้น
เออเหลือให้แม่บ้างนะโอเคนะเนี่ยยายปอกมาให้ให้กินกันสี่ตัวเข้าใจไหม
จุ่มมองอ่ะอานาให้อีกชิ้นหนึ่งไม่ต้องให้แม่กิน
<laughs> จุมใจเย็น อ๋อจุ่มใจเย็น
ถามเอาอีกไหม
ก็ไม่รู้อะแต่หมดแล้วอะชิ้นนั้นหมดแล้วอะจะให้อีกก็ได้นะแต่จะไม่กินก็ได้นะ แต่เห็นนะกินมันก็อร่อยอะ มันชุ่มฉ่ำหัวใจอะ
สรุป
สรุปแล้ว
สรุปดูสายตา
สรุปแล้วจะให้จูมไหมจานนะจะให้จูมไหมจานนะจะให้จูมไหม
ดูจากสายตาแล้ว
ฮะ จะวางจานดีๆไหม ฮะ น้านี่กินคนเดียวไม่แบ่งใครได้ยังไงไม่แบ่งจูมมันไม่ได้นะ
อ่ะขำเอาอีกไหมลูก สรุปแล้วว่าเด็กๆก็โอเคกับแตงไทยใช่ไหม
มันก็โอเคอยู่นะ มันก็จะหมดแล้วนะ
ตอนแรก ตอนแรกว่าแม่แบบ ให้กินยังจะไม่กินใช่ไหม
พอตูมพอดิพี่ขามห้ามแล้วตูมพอ ตูมพออย่าไปแย่งนะตูมพอแล้ว พอได้แล้ว
อ่ะชิ้นสุดท้ายให้แม่สองชิ้นพอ
โอ้ my god
พอแล้วลูกจะกินจนอิ่มไม่ได้หรอก
จูมโอเคมากเลยกับแตงไทยมันไม่ค่อยหวานนะจูมโอเคแต่พี่ขามไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ไม่ค่อยหวาน
พี่ขามบอกว่าน้าน้าไปญาติไปราดน้ำกะทิมาให้หน่อย ขอน้ำแข็งเพิ่มพูนๆบอกพอแล้ว
ขอน้ำแข็งเพิ่มบวกน้ำแดงนะ
จุ่มพอแล้วลูกพอแล้
เอ้ยมันโอเคแม่ครับ
ว พอแล้วไปนอน
แม่ครับลุกแล้ว
พอแล้วไปนอน พอแล้วไปนอนก่อน
เดี๋ยว แม่กินก่อน งำ อืมอืมอร่อย
พอแล้วไปนอนก่อน พอก่อนลูกพอก่อน ไปไม่เป็นเลยนะ
ไปไม่เป็นเลย อะไรอะ อะไรนะ
เหมือนเหมือนจะเอาอะไรเรียกไปกินอะไรอีกสักอย่าง
เออพี่ขาม แม่ครับ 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 น้าวางจานน้าวางจาน
สายตาจ้องอยู่ที่จานจานแตง
นี่ นี่ด้วยเหมือนกันอีกตัวหนึ่งอะไรอะไรอะไร
พอแล้วแหละ
พอแล้วพอแล้วโอ้ยเอาอีกเอาอีก เอาอีกหน่อย มาเร็ว
พอแล้วนะ
ไม่เอาเอาอีก แม่น่าจะวางจานดีๆไหม
อย่าชิ้นสุดท้ายไว้ให้แม่แล้วกันสงสารแม่แม่ไม่ได้กินเลย
หรือต้องคู เออแม่ขอหน่อยขอจิ้มหน่อยขอ
แม่แม่อย่าแม่อย่าเลยแม่อย่ากินเลย
อืม ดูอืม แม่
มันมันมันแหลมมันแหลมเดี๋ยวพริกพุ่งใส่
เอาให้พี่เถอะ
แม่กินเลยแม่กินเลย
ไม่ได้ให้แม่กินมั่ง
แม่กินเลย แม่รีบกินเลย
พอนะ อื
ขอช่องกลับมา
ม
จบกันวันนี้
โอเคมันโอเคมากเลยอะนะ
ภารกิจ ไปดีกว่าเก็บจานก่อนนะ
มาไปเก็บจานเถอะเอามาอีกนะอีกสักจานก็ยังดี อ่ะนอนได้แล้วเด็กๆในวันที่อากาศร้อน ยังมีแตงไทยปลอบใจเรา อืม แตงไทยเยียวยาได้ แม่โอเคพี่โอเคเลย เฮ้ยแอร์ทำไมไม่เย็นเลยอ่ะ แย่จุง นอนดีกว่านอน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  นอนนอน บนนอนนะนอนที่นอนแม่นอนนอนนอน นอนบนนอน อ่าเดี๋ยวขโมยนะเดี๋ยวขโมยกาแฟแม่โอเคนอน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  โอเคนอนก็ได้นอนก็ได้ อืม
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะขามมะตูมด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมะขามมะตูม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ